สวัสดีค่ะ แม่เกียงก็เอาบรรยากาศเตรียมงานทำบุญกฐินที่วัดป่าบ้านแม่เกียงนะคะ วัดป่าวังเคอจานนะคะ บ้านโนนสว่างตำบลหนองม่วงอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็กำลังเตรียมงานนะคะ จับผ้าโต๊ะเพื่อจะวางเอ่อเพื่อจะวางกองกฐินหรือองค์กฐินนั่นนะคะ ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่มาร่วมจัดงานทำเนี่ยค่ะทำเต็นท์แล้วก็ทำอะไรสายรุ้งอะไรพวกนี้ค่ะเยอะแยะเลยเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยเห็นแล้วขนลุกเลยนะทุกคนพวกเราร่วมกันทำบุญที่วัดป่าเนี้ยมาสามปีแล้วนะคะ เห็นแล้วปลื้มปิติมากๆเลยนะคะอันนี้ชามนะคะซื้อมาใหม่แล้วนะคะหลายร้อยใบเลยนะคะทุกๆปีต้องไปยืมเขามานะคะปีนี้ทางญาติๆก็เลยคุยกันว่าเราซื้อเองไหมนะคะก็จะได้ไม่ต้องไปยืมเขาว่างั้นก็ได้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะท่านก็ได้ร่วมทำบุญซื้อชามนะคะแล้วก็มีอีกหกท่านนะคะก็มาร่วมกันอีกนะคะแม่เขียนต้องอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะและซื้อเก้าอี้ด้วยนะคะเก้าอี้เพื่อจะไว้งานกฐินนะคะ อันนี้บรรยากาศวัดป่านะคะวัดป่านี่แต่ก่อนเป็นวัดที่อยู่เงียบมากๆเลยไม่มีผู้คนเข้ามาเลยนะคะตอนนี้เริ่มมีงานเริ่มมีบุญนะคะ เอาชามไปเก็บกันนะคะเห็นแล้วขนลุกมากๆเลยนะคะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันดูสิเนี่ยจากวัดที่ไม่มีอะไรเลยนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีการมีงานเข้ามาแล้วนะคะเนี่ยเป็นงานแรก เป็นคนแม่เกียงเป็นเป็นคนแรกแล้วก็พ่อพ่อแม่ได้มาร่วมเป็นกลุ่มแรกนะคะที่มาจัดงานกฐินวัดป่าที่นี่นะคะแต่ก่อนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยไม่มีใครได้มาเหลียวแลหรือมาสนใจวัดป่านะคะพอแม่เกียงมาเห็นวัดป่าเนี่ยดูแล้วน่าบูรณะจังเลยทำไมไม่มีใครเข้ามาเลยแม่เกียงเห็นแล้วแม่เกียงก็เห็นแล้วแบบเหมือนกับสงสารวัดป่านะคะแม่เกียงก็เลยจุดเริ่มต้นแม่เกียงก็เลย เอ่อเริ่มเริ่มแรกก็คือโซลาร์เซลล์นะคะเพราะว่าไม่มีไฟ โซลาร์เซลล์เลยเริ่มแรกที่แม่เกียงมาบูรณะวัดป่านะคะเริ่มแรกโซลาร์เซลล์เลยจากนั้นก็ทำห้องหอฉันทำโน่นทำนี่ทำประตูหลายๆอย่างที่ผุพังทำสี ทำสีวิหารทำฝ้าวิหารทำอะไรใหม่หมดเลยนะคะแม้แต่สีพระ สีพระก็ทำใหม่นะคะอันนี้วิหารนะคะเนี่ยเข้ามานะคะประตูนี้ตอนแรกพังหมดเลยนะคะงานบุญกฐินวัดป่าปีนี้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด นี้นะคะโทรหาแม่เกียงได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า ค่ะ ทุกๆท่านรู้ไหมว่าทุกท่านนี่มีส่วนร่วมแม่เกียงมากๆเลยนะคะ ได้สร้างได้บูรณะวัดที่ขาดแคลนจริงๆนะคะได้ทำจริงๆนะคะเนี่ยสีใหม่หมดเลยนะคะทำสีใหม่หมดเห็นแล้วขนลุกเลยนะคะทุกคน แม้แต่ที่วางพระนั่นน่ะพวกเราก็ได้ซื้อใหม่กันหมดเลยนะคะก็มาจากพ่อแม่ทุกท่านมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างและบูรณะนะคะ ตรงนี้ก็แต่ก่อนนี่ดูไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า เป็นเก่าๆผุพังหมดเลยนะคะ อันนี้ที่เอาผ้าใบใส่เพราะว่าฝนสาดเลยผ้าใบใส่นะคะ ตอนนี้ได้ทำใหม่และกว้างกว่าเดิม ข้างในก็ได้ปูกระเบื้องนะคะ ประตูแต่ก่อนนี่ก็ประตูไม้ไผ่เก่าๆ ตอนนี้ก็เป็นเหล็กแล้วนะคะ นี่เป็นประตูเหล็กเนี่ยข้าวจี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ วัดป่าที่ดูแล้วงดงามขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนู้นแม่เกียงจะสร้างจะสร้างลานธรรมนะคะ เดี๋ยวจะมีสร้างลานธรรมอีกนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์เป็นพระธุดงค์นะคะ ตรงนี้เป็นห้องหมานะคะ หมาสิบกว่าตัว ก็ได้พ่อแม่ทุกท่านช่วยกันนะคะ สร้างห้องหมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่งั้นเขาจะโดนวางยาตุยหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะสร้างลานธรรม แล้วก็จะสร้าง ห้องสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปดนะคะ ก็จะต้องสร้างกันอีกเยอะนะคะ กฐินเราจะมีไปเรื่อยๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ได้พ่อพ่อแม่ทุกๆท่าน ทุกแรงกายแรงใจช่วยๆกันนะคะ ทำให้วัดป่ามีสีสัน ทำให้วัดป่ามีงานบุญงาน เอ่อ เกิดดีๆเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นแล้วขนลุก เชื่อไหมทุกคน ขนลุกมากๆเลยนะคะ เนี่ย นี่ก็เนี่ยกุฏิ กุฏิหลังขาว ไม่ใช่กุฏิหลังแดงนู่นนะคะ ก็ได้ทำใหม่ก็เพราะว่าจากพ่อแม่ทุกท่านนะคะ หลังขาวก็ได้บูรณะใหม่นะหลังขาวอ่ะ แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยก็สระน้ำเนี่ยค่ะ บริเวณเนี่ย เนี่ย เนี่ย ก็ทุกอย่างก็คือแบบมา มาจากพ่อพ่อแม่ทุกท่านหมดเลยนะคะ ที่มาร่วมแรงร่วมใจทำกันนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ